สวัสดีครับพวกผมช่องเกษตรต่างแดนครับ วันนี้พามาชม รถตักเล็กอยู่ใน ใช้ในตักฟางให้ม้านะครับ เล็กกระทัดรัดดีครับ คันเล็กๆกระทัดรัดดีพี่น้อง สองเพลาเลยนะครับพี่น้อง ทำไมสายมันใหญ่จังพี่น้อง มันยืดได้หรือเปล่าเนี่ย น่าจะยืดได้นะทุกคน เนี่ยมันมีไอ้ แขนเดียวแล้วก็ มี ที่เรียกอะไรนะ เข้าออกได้ครับ แล้วก็ ถอดออกได้ครับตัวนี้ สลักตัวนี้ถอดออกได้นะครับ สามารถเปลี่ยนได้ เปลี่ยนเป็น ที่ตักฟางก็ได้ เปลี่ยนเป็น บุ้งกีก็ได้นะครับ บุ้งกีก็จะเล็กๆนะครับเนี่ย นะครับบุ้งกียังก็ นี่ครับจะเป็นสลัก จะเป็นรูสลัก อันนี้ใส่นี่แล้วก็จะเป็นรูสลักรูตรงนี้นะครับ สามารถเปลี่ยนได้ครับ
שלי, איפה את? היום בלול, סוער!
คันเล็กๆดีพี่น้องกระทัดรัดดี ตัวนี้เปิดได้นะตัวนี้น่าจะเปิดได้ เล็กๆอันนี้น่าจะถ่วงเพิ่มหรือเปล่าครับเนี่ยไว้ถ่วงเพิ่มเวลายกของหนักๆแล้วก็ กันกระดกเนาะ มีสวิตช์ปิดไฟพร้อมครับตัวนี้ นี่น่าจะ เปิดนะครับ นี้น่าจะปิด ตัดไฟอัตโนมัติครับตัวนี้ ดู control ครับ ตัวนี้ น่าจะเป็นเต่าครับตัวนี้เต่า ตามขึ้นนี่กระต่ายเนาะ ดู อันนี้ อะไรเนาะเนี่ย ส่วนตัวนี้ control เดินหน้าถอยหลังหรือเปล่าครับ ใช่ครับเดินหน้าถอยหลัง ตัวนี้อะไรเนาะเนี่ย ตัวนี้ ตักบุ้งกีคว่ำบุ้งกีครับตัวนี้ น่าจะ ลง นี่ขึ้น ขออภัยครับพูดผิดครับตัวนี้ น่าจะตัวนี้น่าจะ เดินหน้า หรือเปล่าครับเดี๋ยวลองให้ พี่แกมาทำให้ดูครับ เห็นมันเล็กๆกระทัดรัดดีครับพี่น้อง เอาละครับนี่ครับพี่แกมาลองให้ดูครับ เดี๋ยวครับนี่อะไรครับนี่
ตัวนี้เป็นยืดหดงา
ฮะ
ยืดหดงา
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 อันนี้นะครับ
งาสามารถยืดที่ยืดได้ ตัวนี้เป็นไฮดรอลิกด้านหน้าแต่ยังไม่ได้พ่วง
อ๋อมีปั๊มไฮดรอลิกพ่วงเพิ่ม
ใช่
ตัวนี้นะครับนี่
นี้เป็นคันโยก โยกไปข้างหน้าหงายบุ้งกี ดันมาข้างหลัง เป็น อะไรนะคว่ำเหรอ
คว่ำครับ
คว่ำ
ตัวนี้อะไรครับตัวนี้
ตัวนี้เร่ง
อ๋อเร่งเต่ากระต่าย
ใช่เต่ากระต่ายเร่งเต่ากระต่าย
ลองให้ดูได้ไหมครับ
ได้
เดี๋ยวให้พี่แกลองให้ดูครับ ใช่ครับพี่น้อง มันจะเล็กๆกระทัดรัดดีนะครับพี่น้อง ฮะ ลองทำเอาอันนี้ออกให้ดูนะครับนี่ อ๋อความง่าย ตัวนี้มันยืดได้อ๋อตัวนี้ยืดได้ด้วยครับนี่พี่น้อง นี่ครับโคตรเท่อะ โอ้แขนมันยืดสามารถยืดออกได้ครับ เห็นตัวนี้มันเปลี่ยนได้ไหมคือมีบุ้งกีด้วย
เปลี่ยนบุ้งกี
เปลี่ยนบุ้งกีเหรอครับ
ได้
ลองขับเดินหน้าเลี้ยวๆให้ดูหน่อยครับ
หน้านะ การเลี้ยว
โอ้โคตรเท่เลยทุกคน มันเลี้ยวแบบเอวอ่อนเลยครับ <laughs> โคตรเท่ทุกคน เลี้ยวแบบเอวอ่อนเลยครับเนี่ยดูเลย อ๋อมันเป็นกระบอกช่วยเลี้ยวครับทางด้านล่าง ลองถอดดูหนะครับเนี่ยบุ้งกีเนี่ยทำไงครับเนี่ย
ได้ถอดให้
เดี๋ยวจะให้พี่แก ถอดออกให้ดูนะครับมันถอดได้ครับ
ดึงสลัก กลับฝั่งนี้
อ๋อ ตัวนี้เราจะดึงออกใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ดึงขึ้นสลักเขย่าเขย่าเขย่าขึ้น
อ๋อ ลอง อ๋อดึง
ใช่
แล้วทำไงครับทีนี้ โอ้อย่างเท่ทุกคน สามารถเปลี่ยนได้ด้วยครับ เดี๋ยวพี่แกจะใส่บุ้งกีดูนะครับ โอ้อย่างง่ายทุกคน
แล้วก็ดันเข้ามาเยอะๆมันก็จะล็อกเอง
อ๋อทางอ๋อมันจะล็อกอ๋อทางล่างยังไม่เข้าเลยครับทางล่าง
เข้าแล้วล็อกแล้ว
ยังทางล่างไม่ล็อกครับเนี่ย
ฮะ
ทางล่างยัง มันล็อกผิดพลาดหรือเปล่าครับ
อ๋อมันไม่เข้ามันเข้าไม่ดี
อ๋อไม่เข้า ทุกคนเล็กๆกระทัดรัดทุกคน
ถ้ามันเข้าไม่ดีก็ดึงสลักใหม่
อ๋อเราสามารถดึงออกมาได้เลยนะครับ
ใช่ดึงออกมาได้เลยดึงสลัก แล้วก็ ให้มันสุด
สุดแล้วครับ
แล้วก็ดัน ให้มันล็อก
อ๋อตัวนี้มันจะคอยดันสลักให้ล็อกใบมีดใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ มันจะล็อกเอง
อ๋อ ล็อกแล้วครับพี่น้อง
โอเคล็อกแล้ว
ยังเท่ครับทุกคน ถือว่าสะดวกสบายทันสมัยดีครับพี่น้อง ตักดินได้ด้วยยกของได้ด้วยครับ พี่แกจะเข้าเก็บแล้วครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ